สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละ1แชร์ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อาจารย์จะมาวิเคราะห์นะครับ ก็คือ เลขกำลังวันครับงวดนี้ผมฟันที่1กับ5ใครชอบอะไรไปใส่ครับคุณชอบ1ก็ไปใส่นะครับ15ก็ได้นะครับ17 18หรือ19นะครับใครชอบ5ก็อาจจะเป็น57 58 59ก็ได้ นะครับก็ได้นะครับ นะก็ไปใส่กัน นะครับ แต่ก็ซื้อติดไว้ได้นะครับ15ผมพูดนะครับว่า15เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะมาบนและล่าง15มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะมาบนและล่าง นะครับ capture เลยนะครับใคร cap แล้วพิมพ์ cap แล้ว นะครับใคร cap แล้วพิมพ์ cap แล้วนะครับต่อไปเลขธูปครับเลขธูป ทุกคนครับ cap เลขธูปครับอันนี้เลขธูปครั้งที่1นะครับเลขธูปครั้งที่1เนี่ย ก็จะได้อะไรบ้างครับ ขึ้นหรือยังครับเลขธูปโอเค นะครับเลขธูปครั้งที่1เนี่ย ก็จะมี749นะครับแล้วก็719นะครับเพราะว่า ผมดูเลขธูปอะครับ1กับ9เนี่ยตัวเดียวกัน นะครับเห็นแบบที่แรกเห็นเป็นหัวมนๆนะครับคิดว่าเป็น1นะครับทุกคน capture นะครับโอเคนะครับทุกคนอันนี้เป็นเลขฟันครับ เลขฟัน เลขฟันครับ เลขฟันนะครับผมฟันที่1กับ5นะครับก็คือ13นะครับ13เอาตัด13ออกไปก็ได้นะครับเพราะว่า ผมว่าไม่ออกหรอก13เนี่ยออกยาก นะครับ13วันนี้เริ่มตัดให้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ13ออกยากครับ นะครับ14 15 17 18 19 53 57 58 59ครับ Capture ครับส่วนผมชอบตัวไหนมากที่สุดผมก็ชอบนะ ก็เนี่ยครับ15นะครับ15 18 19 57 59นะครับ เนี่ยผมก็ชอบนะครับ ก็ชอบประมาณ 5-6 ขางนะครับ14เนี่ยติดไว้นะครับ ติดกันหลุด นะครับมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะมาบนล่างเลยงวดนี้พูดตรงๆนะครับทุกคน capture เลขกำลังวัน นะครับเลขกำลังวันวันพระเนี่ยเลขกำลังวันพระนะครับเลขกำลังวันก็คือเลข2ครับ2ตัวแรกคือ2 1ครับ2 1ทำไมเขียน2 0ล่ะ2 1ครับ capture 2 1ครับ2 3ครับ23ครับ ต่อไปครับ24ครับ24ครับนะครับต่อไปครับ25 25ครับ ต่อไปครับ27ครับ27ครับต่อไปครับ28 28ซื้อครับซื้อติดไว้นะครับอาจจะมาบนก็ได้นะ28 2 28เนี่ยต่อไปครับ29 29นะครับ capture ครับ นะครับ ก็มี อะไรนะครับ20 21 23 24 25 27 28 29นะครับ ผมขอตัดตัวแรกเลยครับคือ23ผมขอตัด23ครับโอเคไม่เป็นไรครับอย่างนั้นผมตัดให้อีก1ตัวแล้วกันนะครับ นะก็ได้เท่าไหร่เท่านั้นครับก็คือตัวแรกนะครับก็คือ21ครับ21แล้วก็อะไรนะครับ25นะครับ27 28 29แล้วก็24นะครับอันนี้เลขกำลังวันนะครับ เลขกำลังวันเลขอันที่จะออกนะครับ เลขอันที่จะออกตัวแรกเลยครับทุกคน59 28แล้วก็89สามหางเนี้ยเลขอันที่จะออก อ่ะ capture เลย แต่ถ้าผมชอบตัวไหนมากที่สุด ผมชอบ59ครับ กับ89ผมชอบสองหางนี้ นะครับเลขอันที่จะออก
ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ